สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยจ้า มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียววันจันทร์วันที่4เดือน3จ้า2567มื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าวันจันทร์มื้อนี้ก็มีแนวทางลาวพัฒนาให้ด้วยจ้าสำหรับสายหุ้นจะหุ้นนี่เคอีหุ้นหางเสียงลงไปให้แต่เมื่อคืนจะสนใจกะรับชมย้อนหลังได้เลยจ้า สำหรับสายหุ้นของเฮาเนาะสำหรับผลสรุป ฮานอยเม็ดเดียวของมื้อวานวันที่3เดือน3เดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะให้ตัวใดแบบใดสิได้เข้าใจกันจ้า ให้ไปที่เด่น0จะสำหรับสูตรเม็ดเดียวเมื่อวาน เฉพาะกิจ449บนพลาดไปจ้ะ2ตัวล่างเฉพาะกิจ09จับคู่มาตรงๆจ้ะ09โอ้โหรอบแรกเปิดมาคือปังเลยมาตรงๆ09เด่น0วิ่งรูด0มาจ้า สำหรับพิเศษ362ล่าง68พลาดไปจ้ะโอ้โห6บน6ล่าง สำหรับรอบปกติ632ล่าง74รอบปกติพลาดไปจ้ะสำหรับรอบ VIP คือ706 06กระจับคู่เข้ากันไปตรงๆตัวละพี่น้อง06จ้าสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวของเฮาปังอีกแล้วจ้ามื้อนี้เด่น0วิ่งรูด0มาจ้าล่าง77พลาดไปจ้า ฮานอยสูตรเม็ดเดียวยินดีกับคนที่ตามยินดีกับพี่น้อง FC ที่นำไปเป็นแนวทางจ้ามา2น้อยรอบแรกแล้วก็รอบสุดท้ายเฉพาะกิจกับ VIP เนาะมาตรงๆแต่ว่าเน้นผิดตัวแล้วจ้ามื้อนี้โอ้โห เน้น02 05 04มา06กับ09จ้ะ ตามต่อละกันจ้ะสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้วันที่4แนวทางของเฮาสีมาตามสูตรหรือบ่มื้อนี้รอลุ้นอีกที่หนึ่งจ้าแอดจอยก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามเด้อจ้ะเด้อถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้าแนวทางก็มีเข้าไม่รู้ต่อจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันจ้า สำหรับ เม็ดเดียวมื้อนี้ให้ไปที่เด่น0 0คือเก่า จับคู่0วิ่งรูด0มื้อนี้จับไปที่05 06 07 08 01 02 03 04 ตัวเด่นตัวเน้นจ้าสำหรับสูตรเม็ดเดียว ขอเน้นไปที่ 02 06 03 08 นี่คือแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันจันทร์จ้าสำหรับเม็ดเดียวนี่ก็คือ4น้อยเฉพาะกิจถึง VIP จ้าหรือว่าพี่น้อง FC มาอยู่ในรอบใดมือนี่ก็ลองนำไปเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งได้จ้าถ้ามักถ้าชอบคอยตามนะจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้าขอให้มาตัวเน้นขอให้มาตัวจอขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากคุณละไลค์คนละแชร์ก็คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า